กราบสวัสดีครับพี่น้องนักเล่นเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ AUDIONICE นะครับผมมาในนามของ AUDIONICE Center ครับที่เป็นร้านค้านะครับขายเครื่องเสียงเรียกว่า ครบวงจรเลยนะครับมีทุกแบรนด์เลยนะครับมากกว่า 50 แบรนด์นะครับรวมถึงมีคูปองส่วนลดนะครับและสิทธิพิเศษนะครับโปรโมชั่นมากเลยทีเดียวเยอะนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับแต่วันนี้ ผมมาเอาใจเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังนิยมเลยนะครับไม่ว่าจะดูหนังผ่าน Netflix Disney Plus นะครับหรือจะเป็น Prime นะครับผมหรือจะเป็นดูผ่านแผ่น Blu-ray หรือจะเป็นไฟล์ฮาร์ดดิสก์ได้หมด เพราะวันนี้นะครับลำโพงที่ผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเลือกจะชมภาพยนตร์ดูหนังแบบ home cinema ที่เสียงไม่แพ้โรงภาพยนตร์จริงๆเสียงดีกว่าโรงภาพยนตร์เมื่ออยู่ในบ้านเรายกโรงหนังมาที่บ้านแบรนด์นี้เลยครับ Klipsch แน่นอนเลยนะครับแบรนด์นี้นะครับเป็นอะไรที่ทุกคนเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับต้องบอกว่าทั่วโลกใช้ Klipsch นะครับนอกจากคุณภาพเสียงพละกำลังนะครับ และราคาที่จับต้องได้แล้ว หน้าตาครับสังเกตนะครับจะสวยงามนะครับฉายาของเขาก็คือดอกลำโพงวูฟเฟอร์สี rose gold นะเรียกว่าสวยงดงามและด้วยเสน่ห์ที่เป็นแบบ Tragic Horn ก็คือ horn นั่นแหละลำโพง horn เสียงมันเลยเปิดกว้างมีมิติแล้วก็ OR ครอบคลุมเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงเวลาเราชมภาพยนตร์วันนี้ผมมีโปรโมชั่นมาบอกพี่น้องด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าตอนนี้ Klipsch นะครับย้ำอีกทีซับวูฟเฟอร์ครับที่เรานำมารีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็น 16 นิ้ว 12 นิ้ว 10 นิ้ว นะครับผมห้องใหญ่ก็ยังเอาอยู่ เลือกตามงบประมาณให้เหมาะสมเดี๋ยวเราจัดให้ครับซับวูเฟอร์รุ่นใหม่นะครับรุ่นซีรีส์ของเขา SW นะครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเป็นรุ่นใหม่ซีรีส์ท็อปของเขาเสียงนี่แบบหนักแน่น วูฟเฟอร์สั่นขยับแค่ไหนตัวตู้ไม่มีเดิน ไม่มีสั่น ไม่มีคราง เรียกว่าเก็บตัวได้ไวและเสียงพลังหนักแน่น การชมภาพยนตร์นะฮะบอกเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือลำโพง center และซับวูเฟอร์สำคัญมากๆนะครับ เพราะจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ยเอาพูดกันแบบชาวบ้านเลยนะพี่น้อง ถ้าเป็นลำโพงแบบ ด้านหน้านะครับ ซ้ายขวาเนี่ยคู่หน้าเนี่ย front คู่หน้าก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น sound ประกอบเนาะ sound ประกอบแทนแทนแทนอะไรอย่างเงี้ยแต่บท dialogue หรือแม้กระทั่งเสียงแรงประทะ Impact ต่างๆ จะเป็นเสียงต่อยหมัด เสียงฟันดาบชิงนี่เลย ออกมาจากนี่เลย ผมแนะนำ AUDIONICE Center เราผมบอกเลยนะครับ ถ้าคุณไปดูโปรโมชั่นที่ไหน แล้วได้แค่ วูฟเฟอร์คู่หนึ่ง tweeter horn อันหนึ่ง มันเล็กไป ถ้าห้องเล็กใช้ได้ครับ แต่ราคาเรียกว่า จัดเท่ากัน แต่ผมให้นี่เลยวูฟเฟอร์4ดอก แล้วก็ tweeter อีกดอกหนึ่งที่เป็น horn 5 ดอก อาจจะเป็นตัวเล็กกว่ารุ่นท็อปที่ผมมีอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่คุณภาพเสียงเนี่ย การที่ใช้ลำโพง center แบบนี้นะครับ5วูฟเฟอร์อย่างนี้ 5 ดอกอย่างนี้นะครับ มันสามารถความต่อเนื่องเชื่อมโยงไปยังลำโพงซ้ายและลำโพงขวาได้ยังเป็นอย่างดีนะครับจากประสบการณ์เลยนะครับ และต้องบอกว่า ถ้าได้ center ดีๆ แบบนี้ และซับวูเฟอร์คุณภาพสูงรุ่นใหม่รุ่นท็อปแบบนี้นะครับ มันจะทำให้คุณภาพเสียงของชุด home theater home cinema ของคุณนั้นทรงพลังนะครับผมอ่ะไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะมีคลิปเสียงนะครับ ชมภาพยนตร์หรือคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยให้ดูกันนะครับคร่าวๆกับแบรนด์ Klipsch นะครับผมนะฮะแต่ วันนี้แนะนำว่าเอาลำโพงอย่างเดียว ต้องบอกว่าคนที่กำลังหา Klipsch ลำโพงอย่างเดียวที่เป็น 5.1อะนะครับ นะฮะ5ตัวอย่างเงี้ย มีขายเริ่มตั้งแต่หลักหมื่น 20,000 30,000นะครับ หรือจะเป็นงบประมาณ 50,000 100,000 บาท เราก็จัด 100,000 บาทนี่ผมจัดนี่เลยซับวูเฟอร์10 นิ้วตัวนี้เลยนะฮะที่วางอยู่ตรงนี้นะฮะให้กับพี่น้องเลยแล้วก็ center นะครับ แต่นั่นคืองบ100,000แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะแต่ว่าลำโพงอย่างเดียวเนี่ย มันก็ต้องมี receiver ครับ AVR receiver แอมนะครับผมแนะนำแน่นอนนะครับ ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดแล้ว นั่นคือแอม Onkyo ครับทำไมถึงบอกล้ำที่สุด เพราะเขามี Dirac Live นะครับผมนะฮะ DIRAC Dirac Live นะครับ นั่นคือความฉลาดในการประมวลผลในการ calibrate setup เครื่องเสียงอัตโนมัติ ซึ่งบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ เป็นระดับมืออาชีพ นี่คือโปรแกรม Dirac Live นะครับผมอยู่ใน Onkyo ครับ Built in ปกติจะไปซื้อเพิ่มต้องเสีย 20,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับ แต่ Onkyo จัดมาให้ฟรี และนี่คือแบรนด์เดียวในระดับราคา ไม่กี่หมื่นบาท อย่างตัวนี้ครับ รุ่น Onkyo นะครับ รุ่น TX NR 7001 ครับ ผมการันตีเลยครับ แนะนำตัวนี้เลย ขับลำโพง Klipsch ใหญ่ ๆ นี่ ไม่มีพร่องเลยนะครับ เรียกว่าอัดมาเต็มพละกำลังนี่แบบว่าแน่นเลย ถ้าขยับไปรุ่นสูงกว่านี้นะครับ RZ50 เนี่ย มันจะกระโดดไป โอ้โห เลยครึ่งแสนไปอีกนะฮะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าให้คุณภาพเสียงได้ไม่แพ้ ผมเลยการันตีเลยครับว่า 7001 ก็พอและดี ถ้าได้มีงบสูงก็จัดไปเลยฮะรุ่นท็อปไปเลยนะฮะ ไม่มีใครว่านะครับ แต่รุ่นนี้ผมบอกเลยครับว่าสามารถเอาลำโพงตั้งพื้นใหญ่ๆ center ใหญ่ๆซับวูเฟอร์ใหญ่ๆ 2 ตัวก็ยังได้เหลือเฟือครับ และสำหรับ AUDIONICE Center โปรโมชั่นนะครับ ที่เรียกว่าดีที่สุดในตอนนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว นั่นคือโปรโมชั่นไม่ถึง 200,000 ครับ เพียง 188,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะ ก็จะได้ซับวูเฟอร์ซีรีส์ใหม่นะครับ เป็น 12 นิ้วไปเลยนะครับ รุ่นซีรีส์ท็อปของเขานะครับ แล้วก็เป็น center นะครับ 5 ดอกด้วยกันนะครับผม รวมไปถึงลำโพงซ้ายขวาด้านหน้าแบบ floor standing ตั้งพื้นครับ แล้วก็ลำโพง surround นะครับผม นอกจากนั้นนะครับ ทางเรานะครับยังให้ความสำคัญกับเรื่องของสายที่เสียบกับเครื่องเล่น AVR receiver อย่าง Onkyo นี้ แนะนำนะครับที่เราจัดเซตให้ได้สาย Life Audio นะครับ รุ่น Pro V1 ต้องบอกว่าเขาเป็นสายที่ดีที่สุดชั่วโมงนี้นะครับ ที่เล่นกับระบบดูหนัง Home Theater นี่ดีที่สุดเลยนะครับ มูลค่า 10,000 บาทนะฮะ และสายที่ผมให้ความสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือสายสัญญาณของ Subwoofer ครับ ผมเลือกนะครับจัดอยู่ในชุดโปรโมชั่นนี้นะครับเป็นสายของ Black Rhodium Made in England อังกฤษผลิตในอังกฤษแท้ๆนะครับ ยาว 3 เมตร เพื่อมาเข้ากับ Subwoofer ระดับเทพ สัญญาณจะไม่ loss ครับ เราใช้สายพวกนี้คุณภาพดีนะครับ มันถึงจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มพลังนะครับ สัญญาณไม่ loss ไม่ขาดหาย เสียงจะได้ไม่หายกระตุกกระตักโดยเฉพาะเบสเนี่ย แรงกระชากมันเยอะสาย sub มีส่วนสำคัญ ซื้อพร้อมหมดนี่เลย 188,000 บาท เท่านั้นจากปกติ 200,000 กว่าบาทไม่ต้องพูดถึงนะครับผม AUDIONICE เราจัดให้ในราคาพิเศษ นอกจากชุดนี้ยังมีอีกหนึ่งชุดครับสำหรับคนที่อยากได้แบบมี Dolby Atmos ลำโพงนะครับบนเพดานฝังฝ้านะครับแบบ Dolby Atmos เราก็มีเซตโปรโมชั่นอีก 1 เซตครับ นั่นคือเซตราคา 198,500 ครับ โดยทุกอย่างจะเหมือนกัน แต่เพิ่มเติมที่เราให้ขึ้นไปอีก นั่นก็คือลำโพง Dolby Atmos จาก Klipsch นะครับผม โอ้นะฮะ เรียกว่าจัดเต็มแบบนี้งบไม่ถึงแสนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ท่านก็ได้ชุดดูหนัง Recommend จาก AUDIONICE ไปเรียบร้อยนะครับ สนใจสามารถติดต่อได้นะครับ Line ID นะครับ at มีแอดด้านหน้านะครับ แล้วก็ AUDIONICE AUDIONICE นะครับผม เบอร์มือถือด้วยนะครับ ขึ้นให้นะครับ 083-907-3939 โทรตรงพูดคุยกับผมปรึกษาได้นะครับ ทุกเรื่อง home theater ทุกงบประมาณ แต่ถ้างบประมาณไม่จำกัด เราก็ยังมีครับ ลำโพงแบบเรียกว่า Waffle Wall นะครับ แบบฝังเข้าไปเลยนะฮะ In Wall ราคาก็ ไม่แพงครับ 3-4 หมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมติดเลยถ้าคุณมีจอแบบเขาเรียกว่าจอบลูพุนนะฮะให้เสียงมันออกผ่าน ฝังไว้ก็ได้ หรือจะฝังไว้สวยๆก็ได้ ก็มีนะครับราคา ไม่ได้ห่างกันมากนักนะครับผมก็เป็นทางเลือกแล้วแต่ว่าคุณอยากได้เครื่องเสียง แบบไหนเราจัดให้ในราคาที่เรียกว่าดีที่สุด แรงที่สุด แล้วก็โปรโมชั่นแบบสุดๆ รู้อยู่แล้วนะครับว่าผม แอดดี้ AUDIONICE นะครับเราให้ใจกับพี่น้องนักเล่นเต็มที่ โปรโมชั่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลดได้ลดแถมได้แถมนะครับ โปรได้โปร ไม่ต้องห่วงครับ และหลายคนก็ยังสงสัยว่า โอ้ ราคานี้ลองไปเทียบไปซื้อกับแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee ลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแอปแดงแอปเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ใครที่กำลังเลือกเล่นระบบ home theater นะครับโดยเฉพาะแบรนด์ Klipsch จงเลือกซื้อกับ AUDIONICE CENTER เท่านั้นฟันธงครับนะฮะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ เรามีบริการ set up ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ฟรีด้วยนะครับผมไปจัด calibrate ให้ด้วย Dirac Live นะครับผมรับรอง happy แน่นอน ผมการันตีในเรื่องคุณภาพและไปบริการด้วยตัวเองด้วยนะครับผมนะฮะชุดลายชุดชุดใหญ่ชุดเล็ก เราเต็มที่แน่นอนอ่ะวันนี้ ใครที่กำลังมองหา home theater home cinema ที่ดีที่สุดสร้างความสุขให้กับครอบครัว จงเลือกแบรนด์ Klipsch และ Onkyo นะครับขุมพลัง home theater ในปี 2024 และยังอีกหลาย ๆ ปีต่อไป รางวัลไม่ต้องพูดถึงครับลำโพงชุดสวยแบบนี้เสียงคุณภาพ high-end แบบนี้ ต้องที่ AUDIONICE CENTER เท่านั้น วันนี้ทิ้งท้ายไปด้วย ซาวนะครับจากชุดนี้นะครับผม ลาไปก่อนครับ ฝากด้วยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน AUDIONICE CENTER สวัสดีครับ
You're driving?
What? No, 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 no.
Go, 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 go. Hit the accelerator. Go, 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 go. Go, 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 go. You're doing it. Just keep it going, keep it going. Don't stop, don't stop. Car, car, car. It's okay. Put your foot on the brake. Start the car.